สวัสดีครับ ไร่บุญตา สวัสดีครับผม นี่คือบรรยากาศผึ้งเข้ากล่อง แบบเข้าเยอะมากเลยเด้ครับ นี่ แบบเป็น เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกมุมนึงเนาะ แต่ก็อย่าไปรบกวนเพิ่นหลายครับ เพราะว่าถ้าเรารบกวนเพิ่นเวลานี้เพิ่นอาจจะบ่เข้าก็ได้ จะหนี เพราะดูแล้วบ่ปลอดภัยไงครับ ไม่ใช่เราไม่ปลอดภัยนะ เขาดูว่าบ้านที่ย้ายมาอยู่นะมันไม่ปลอดภัย คือมีสิ่งรบกวนครับ ผมเอาภาพและบรรยากาศสำหรับว่าผึ้งเข้ากล่องเป็นแบบใดครับ เนี่ยครับ กล่องนี้น่าจะบรรจุได้ 12 ขวดเต็มๆ ถ้าเฮาได้เต็มกล่องเฮานะ แต่มันก็บ่ถึงหรอกครับ แต่ผมคิดว่าความจุน่าจะ 12 กล่อง เป็นอะไรที่เยอะมากและวุ่นวายมากตอนเนี้ย ผึ้งตอนนี้เพิ่นจะบ่มาทำร้ายเรา เพราะว่าเขาคุ้นกับการทำความสะอาดบ้านครับ คือเขาย้ายมาอยู่บ้านใหม่ เขาก็ต้องทำความสะอาด คือคนนี่แหละครับ แต่ก็อย่าไปรบกวนเขา เดี๋ยวนะ ผมให้เบิ่งมุมข้างหน้าก่อนว่ามันเยอะขนาดใด เพราะว่าผมบ่อยากย่างอ้อมไปมอครับ เห็นปะ คือแบบมันเยอะอีหลีเด้อครับ ผมก็บ่รู้จะอธิบายยังไง ว่าผึ้งเข้ากล่อง ก็เอาภาพมาเล่าให้ฟังเลยครับ แบบเยอะมาก รังนี้น่าจะได้เยอะเลยครับ บ่ต่ำกว่า 6 ถึง 7 ขวดแน่นอน ผมมั่นใจ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เบิ่งตอนเดือนหน้าครับ ประมาณสิ้นเดือนเมษา ให้เพิ่นอยู่จักประมาณเดือน 2 เดือนก่อน เดี๋ยวผมจะพามาเปิดกล่องนี้ครับ ครับ นี่ครับ กับบรรยากาศที่ผมวางครับ นี่ เป็นหลังบ้านครับ นี่ ลูกกะเอิ้นว่างๆ ว่างๆ อยู่ไหนพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก พ่ออัดวิดีโอให้เพิ่นดูผึ้งเข้ากล่องก่อนนะครับ บรรยากาศหลังบ้านเขาก็วางไว้จังซี่แหละครับ มันเป็นหลังบ้านเนาะครับเนาะ ผมก็จะไปวางได้ นี่ก็ห้องครัวมานี่นะครับ นี่ เต็มหนึ่งครับ ผมจะเข้าไปใกล้ ผมก็กลัวรบกวนเขา ทำเลมันได้ครับ ก็คือ มีน้ำ มีน้ำ มีร่ม นี่คือการวางทำเลของกล่องผึ้งนะ มันจะเป็นเย็นๆ ครับ น้ำอยู่ใกล้ๆ พอดีผมกินข้าวอยู่ครับ ไก่ปิ้ง กินข้าวอยู่ก็เลยแล่นมาพอดี พอดีแฟนบอกว่ามีผึ้งเข้ากล่อง ผมก็เลยได้ปั่นคำเข้ามาเลยครับ สดๆ <laughs> นะครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ เลยครับ แค่นี้นะครับเนาะ มันสิรบกวนเพิ่น เนี่ยครับ วิธีของคนวางกล่องล่อผึ้ง ง่ายๆ ครับ วัสดุเฮาก็หาไม้เศษไม้หยังก็ได้ แล้วก็มาวางเฮ็ดเป็นกล่องสี่เหลี่ยม กล่องรูปทรงใดก็ได้ ที่คล้ายคลึงธรรมชาตินะครับ แต่ที่การที่เราทำสี่เหลี่ยมก็คือ ง่ายต่อการดูแลและเก็บผลผลิต ครับ นี่
มาหน่อย เล่นเกมให้หน่อย
เนี่ยดูผึ้งก่อนเนี่ย ดูผึ้งเห็นไหม ผึ้งเข้าเนี่ย มาดูสิ
กูอยากพี
ครับ นี่ไง
เข้ามาปุ๊บ จะให้เข้ามา เมื่อวานนี้ประมาณ 10 กว่าตัวนี่เนาะ
ครับ
ใส่มาสำรวจบ่เมื่อวานนี้
นี่นะครับผม ผมฝากไปแค่นี้ครับเด้อ ผู้ใดถืกอกถืกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมได้
ไอ้อันนี้มากัดหนู
สวัสดีครับ